วันนี้แฟนแกให้กินสลัดกับอกไก่แล้วสินะเลยหิวขนาดนี้
อาหารเช้าครับ เพิ่มพลังก่อนไปทำงาน
ว่าแต่ไม่มีพวกขนมปังอะไรพวกนี้เหรอคะ
ก็อาร์มบอกแล้วนี่ไงว่าเราต้องลดแป้งลดขนมปังไอ้พวกเนี้ยไม่ดีต่อหัวใจ
แล้วทำไมแกไม่บอกเขาไปล่ะว่าแกไม่ชอบกินของพวกนั้น
ฉันไม่อยากจะโดนอาร์มบอกเลิกเพราะเรื่องนี้อีกอะ
นี่มันอะไรกันนะฟ้า
เออคือว่าอาร์มใจเย็นๆก่อนนะ
ฟ้า พัดเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ชอบอ่ะ
อะไรอะพัดไม่ชอบอะไรอะ
ก็ไม่ชอบที่ฟ้าทำตัวแบบนี้ไง กินข้าวกินดีๆได้ปะทำไมต้องตะกะตะกามด้วย
ก็ไหนพัดบอกว่าชอบคนกินเก่งไง
กินเก่งไม่ใช่กินไม่เลือก ฟ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเถอะ ทำตัวให้มีมารยาทบ้างได้ปะ พัดอายคน
ถ้าพัดอายคนอะวันหลังพัดก็ไม่ต้องมากับฟ้าสิ
ได้ พัดก็ไม่อยากมาหรอก
พูดแบบนี้หมายความว่าไงอะพัด
จะให้พัดพูดอีกกี่รอบว่าพัดไม่ชอบ
มากินข้าวก็มาด้วยกันไม่ได้อะนะงั้นพัดก็เลิกกับฟ้าไปเลยดีกว่า
ได้ พัดก็อยากเลิกกับฟ้ามานานละ ผู้หญิงอะไรปล่อยเนื้อปล่อยตัว เราไม่ได้ว่ะ
พัด พัดเดี๋ยวก่อนพอเห็นว่าฉันสวยก็โทรมาเลยนะ
ใครโทรมาเหรอครับ
แฟนเก่าอะค่ะ
งั้นแสดงว่าตอนนี้คุณยังไม่มีแฟนสินะ
ต้องถามตอกย้ำกันด้วยเหรอคะ
ใจเย็นๆสิครับ แล้วนี่คุณชอบออกกำลังกายเหรอ งั้นผมขอไลน์คุณไว้หน่อยได้ไหมอ่ะ รอบหน้าจะได้ชวนมาออกกำลังกายด้วยกันบ่อย
นี่คุณจะจีบฉันหรือเปล่าเนี่ย
ๆ ก็ประมาณนั้นเลยมั้งครับ ขอบคุณนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะ ข้าวมาแล้วจ้า อาหารเช้าครับ เพิ่มพลังก่อนไปทำงาน
ขอบคุณนะคะอาร์มว่าแต่ไม่มีพวกขนมปังอะไรพวกนี้เหรอคะ
ก็อาร์มบอกแล้วนี่ไงว่าเราต้องลดแป้งลดขนมปังไอ้พวกเนี้ยไม่ดีต่อหัวใจแถมยังทำให้สุขภาพเสียอีกต่างหาก ช่วงเนี้ยเราต้องกินอกไก่เพื่อเพิ่มโปรตีน สลัดเพิ่มวิตามินรักษาสุขภาพไปก่อนเนาะ
จ้ะจ้ะ
กินให้อร่อยนะ เดี๋ยวอาร์มไปเตรียมตัวก่อนวันเนี้ยต้องไปฟิตเนส
กินแค่นี้จะมีแรงไปทำงานได้ไงเนี่ย
วันนี้แฟนแกให้กินสลัดกับอกไก่แล้วสินะ เลยหิวขนาดนี้ แล้วทำไมแกไม่บอกเขาไปล่ะ ว่าแกไม่ชอบกินของพวกนั้น จะได้ไม่ต้องมาแอบกินส้มตำในออฟฟิศแบบนี้
แกก็รู้นี่ว่าอามเป็นคนรักสุขภาพ ถ้าเขารู้ว่าฉันชอบกินส้มตำแบบเนี้ย เขาอาจจะไม่ชอบฉันก็ได้ ทนทนไปดีกว่า
จะทนได้อีกสักแค่ไหนกัน ถ้าแกไม่เป็นตัวของตัวเองอะอยู่ไปก็อึดอัดเปล่าๆ
ฉันไม่อยากจะโดนอามบอกเลิกเพราะเรื่องนี้อีกอะ
ฟ้า ฉันน่ะสงสารแกจริงๆเลย
ตอนเนี้ยอามเขาก็ดีกับฉัน แกจะสงสารฉันทำไม
ก็สงสารที่แกแอบมากินแบบนี้ไง ใครเห็นใครก็คิดแบบฉันแหละ ดูสภาพสิ เอาจริงนะ ถ้าแกบอกอามไปตรงๆอ่ะ เขาอาจจะรับได้ก็ได้ ดีกว่าเขาจับได้เองนะ
ไม่เอาอะ ถ้าอามรู้ว่าฉันกินส้มตำนะ คงจะบ่นว่าโซเดียมเยอะแน่ๆเลยอะ เดี๋ยวก็คงจะให้ฉันไปกินสลัดผักอีก
ก็ยังไม่ทันบอกเลย ก็คิดเป็นตุเป็นตาซะละ
ก็มันจริงนี่ แกไม่อยู่กับอามอะ แกไม่รู้หรอก
เออเออ แล้วแต่แกเถอะ ขี้เกียจพูดละ
กลับมาแล้วค่ะอาม
อ้าวฟ้า
อามทำอะไรกินอ่ะ หอมจังเลย
ก็ของโปรดฟ้าไง
จริงเหรอ ไหนดูสิ เนี่ยเหรอ ของโปรดฟ้าที่ว่า
อืม ก็เห็นว่าฟ้าชอบกิน จะไม่ใช่ของโปรดฟ้าได้ยังไงล่ะ วันเนี้ยอามอ่ะจัดเต็มมาให้ฟ้าเลยนะ
อันนี้อะไรเหรอคะอาม
อกไก่ปั่นเพื่อสุขภาพไง
ขอบคุณนะอาม ที่ใส่ใจกันขนาดเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก เห็นฟ้าชอบ อามก็ดีใจ ฟ้าทำอะไรอ่ะ
ฟ้าแค่จะกินน้ำอ่ะ
เออ ดึกแล้วรีบมานอนได้แล้วพรุ่งนี้เช้าต้องไปวิ่งกัน
จ้ะจ้ะอามนอนก่อนเลย
ฟ้าทำอะไรอ่ะ ยังไม่เริ่มวิ่งอีกเหรอ
อ๋อกำลังจะไปอ่ะ เดี๋ยวอามไปก่อนเลย
เออโอเค ยังไงนี่ตามมานะ
ชานมของฉัน มีอะไรหรือเปล่าอะอาม มองอะไรอะ
จะว่าไป ฟ้าก็มาวิ่งกับอาร์มทุกวันนะแต่ทำไม พุงกับต้นขามันใหญ่ขึ้นขนาดนั้นน่ะ
อามคิดไปเองหรือเปล่าฟ้าก็กินอกไก่กับสลัดทุกวันเลยนะ
นั่นน่ะสิแต่ว่ามันใหญ่ขึ้นจริงๆนะสงสัย เราต้องปรับเรื่องการกินจริงจังแล้วแหละ
ไม่ต้องหรอกมั้ง ฟ้าว่าอามเหนื่อยแหละอ่ะกินน้ำก่อนสิ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวน้ำฟ้าหมดเดี๋ยวฟ้าไปวิ่งต่อก่อนนะ
นี่มันอะไรกันนะฟ้า
เออคือว่าอามใจเย็นๆก่อนนะ
มีอะไรทำไมฟ้าไม่บอกอาร์มอ่ะก็ตั้งแต่กลางวันแล้วนะที่ฟ้าแอบกินชานมอ่ะตอนนี้ก็ยังมากินขนมอีกกินข้าวเย็นไม่อิ่มทำไมไม่บอกอาร์มอาร์มจะทำสลัดเพิ่มให้
สลัดอีกแล้วเหรออามเอาจริงนะฟ้าไม่ชอบกินสลัดกับอกไก่เลย
อาร์มก็เห็นฟ้ากินอกไก่กับสลัดมาตลอดนะทำไมจู่ๆวันนี้ฟ้าไม่ชอบอ่ะ
อืมจริงๆฟ้าก็ไม่ชอบตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่ฟ้าไม่กล้าบอกอามอ่ะ
ทำไมไม่กล้าบอกกันล่ะฟ้า
ก็กลัวว่าถ้าบอกอามไปอ่ะอามก็จะทิ้งฟ้าไปนะสิ
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะฟ้าแค่ฟ้าไม่ชอบกินอกไก่กับสลัดอ่ะอาไม่ทิ้งฟ้าหรอก
ฟ้าชอบกินข้าวมันไก่ส้มตำหมูกระทะชาบูอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมล่ะอามก็รับไม่ได้
อามยังไม่ได้พูดเลยว่ารับไม่ได้อามแค่กำลังคิดอยู่ว่าพอจะมีอะไรที่อามจะกินกับฟ้าได้บ้าง
นี่ อามไม่โกรธฟ้าเหรอ
โกรธ อามโกรธที่ฟ้าโกหกอามแบบเนี้ย
อามไม่โกรธเหรอที่ฟ้ากินเยอะอะ
จะโกรธทำไมล่ะฟ้าไม่ได้ผิดซะหน่อยอามไม่แหละผิดเองที่ไม่ถามฟ้าก่อนว่าชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร จู่ๆก็เอาของที่ตัวเองชอบให้ฟ้ากินแล้วคิดว่าฟ้าจะชอบด้วย ขอโทษนะฟ้า
ฟ้าก็ต้องขอโทษอามเหมือนกันที่โกหกอามตั้งแต่แรกฟ้ากลัวว่าอามจะรับไม่ได้
ขอบคุณนะฟ้าที่กล้าบอกอามตรงๆอ่ะทีหลังอ่ะมีอะไรก็บอกอามอย่าโกหกกันอีก
เข้าใจแล้วค่ะ
งั้นครั้งหน้าอามจะพาฟ้าไปกินของอร่อยๆที่ฟ้าชอบนะเพราะว่าฟ้าทนกินอกไก่กับสลัดของอามเป็นเดือนแล้ว
แล้วอามจะกินได้เหรอมีแต่ของที่อามไม่ชอบทั้งนั้นเลยนะ
เอ่อ ก็คงต้องลองดูแหละ ลองดูเนาะ ร้านเนี้ยเหรอที่ฟ้าบอกว่าฟ้าชอบกินอ่ะ
ใช่ ทำไมอามทำหน้าแบบนั้นล่ะ แค่เห็นอะก็กลัวแล้วเหรอ
เปล่าไม่ได้กลัวหรอกแค่หวั่นๆเฉยๆอ่ะ
เอาน่ะ นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก
แต่ถ้าฟ้าชอบอ่ะอามพามากินทุกวันก็ได้นะ
อามกินได้แน่นะ
ก็ต้องลองดูแหละก็แฟนอามเนี่ยชอบกินนี่เนาะ
งั้นเราเข้าไปสั่งกันเถอะ อามไม่ได้กินร้านข้างทางแบบนี้มานานแล้วนี่
อ่ะเชิญนั่งก่อนครับ สั่งอะไรดี
วันนี้นะ ฟ้าจะพาอามกินให้ลืมอกไก่ไปเลย รีบกินสิอาม น่ากินทั้งนั้นเลย อร่อยเนาะ
อืม